สบายดีพอแม่พี่น้องมูอเพื่อนทุกคนนอนาบวาชอยู่ทางฟังลราฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศโดยมือนีก้กะมาพบกับสแสงเนะยังอยู่ของหมอมาเบิงน้องเพิ่อนเนาะโดยโดยสบายดีสะท้องสบายดีสบายดีเป็นอในไรละอาการมือนี้มือสุดโตแล้วมือสุดโตละเพิ่อนนันยังยังห้องยังหายเจ็บอยู่บรวชวันอใดร เราแล้วมันไม่ด้เจ็บแล้วคือนำไปเจ็บลนะเออคือจะเป็นเอาเลือดออกแล้วก็เศร้าเจ็บบวจักเพราะว่าเลือดมันนั่นข้างทางในดิออกมาเมวานวนี่ก็<ๆ>มักหลายๆออมาตอนของพรัตำนี้ไหมเจ้ให้ได้เจ็บเจ็มามให้ต้องใส่ไปนนะั่นริดริดยาเมดดริดยาเมืเม่มีไผ่มาเนี่ยแหละมือนี เอ้ยพนีกับตีกับบุเชียงน้อยนางะตีกับนางแหลมานางะตีก็โทหายูเมื่อกี้นิวันยังให้อันมาจ่ายเงินมาก็บอกอยู่ว่าเอาน้ำมันแม่ละจ่ายก่อนก็ได้ว่าเพราะวันค่าเรียกน้อยหนึ่งพอก็ได้ลูกน้อยแล้วอันแค่เพื่อนพูนเพื่อนเพื่อนพูนที่แจ้งเงินนั่นเป็นว่ามอนแล้วอืมอืม เราไปใจก้อนร้านหนึ่งแล้วายังไปใจน้ำหลังมันมืดเท่าไรละบานีนายบินเขาบ่ได้บอกว่าเท่าไรนีน้ำพอเป็นแรกค่ะโอเคโอเคจัหน่อยขอจังสิเขาไปถามเพราะว่าอยู่ทางในหันเขากับบัวาทยถ่าได้ไทยได้จะอยู่ทางนอกนี่แหละขนาดอยู่ทางในอันสะดวกจับกล้องมือวานนี่เขายังวานเราชิทถ่ายสะดวกเขาค่อยข่อยบ่อได้ถ่ายจับโทรศัพท์ซื่อว่ะ คันว่าเราอันบเจ็บแล้วก็ดีใจแล้วมันคือสิคเนบเป็นยังหุนแหงแล้วอะนะคันว่าโบเจ็บแล้วอะนะทกับอื้งนั้นแล้วแต่ว่าว่าบบว่าบแคนคือมอวานนี่เลยทีมอวานนี้เวลาเราถามอย่างนี้มันอยากแค่นอยู่ในเอิกมันนะนะมึงชิข้าไปหาโฟกันกน่อน ตอนนี้านพันธุ์กำลังกินเข่าอยู่นเนาะมาเจ้าบ่นกวดเมื่นกี้เนี่ยได่นอนอื่่นข่นขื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 ่นนขื่นขื่นขื่นขืนขนขื่น่นข่นขนขื่นนขนขนขื่นนขืานขืปนนขา่นขื่นืน่นหื่นน่นห,าหา้อนขื่นาา่นนนนต่น่นนนนน่ ดอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอะไรป,ป่อห้ปะป่อห้ปะตื่นมากค่ะทำอะไรพ่อ,พอปเป็นอะไจะจะหนีนะเสรตอนนี้ทางสักแสงกะ สิพาสะทองพันเมืองเฮือนเนาะเมืองน,นั่นอัน,นี้ก็อยู่หรงหมอเนาะโดยสิพาสะทองพนเมืองเฮือนเมืองแต่งขันขอขมาเจ้าทีเจ้าฐานอยู่เฮือนเนาะโดยไปเมือ่อ <c oughs> ทางสะแสงกะพาสะทองพ่นมาหาบอกไม่เท่าก่อนเนาะเพราะว่ายังพันได้บอกโดย สบายดีป้าบ่นเอ้สบายดีจะมาถามเพื่อนะใครแดบบอว่าคอยหันอยากไปกับโบเป็นไปบุมีผู้พาไปโนยจมพ้ากันางว่าไม่เทาในอานางเน่เฮาบุมีรถว่ะนี่ไปพ้อมเฮานี่ก็ได้นี่อยากไปชงก็ได้เพราะว่าเฮากะส่วนเพิ่อนยังให้เพื่อนแต่งคันครอบเจ้าทินจะทานหันละกันซ้อนขวัญซ้อนขวัญน่ะบบได้มันเทียงเลยคอยบอกไม่เทาหันช้ามงชำมันเจ็บหันจังไปซ้อน แล้วจัง <meus> ห้เขาเอาไปมมันเจ็บเทียงในวัานนี้นะเจ็บทียงเนาะออมันเจ็บเทียงแม่นต้นเทียงข้าเขาสอนต้นแรงก็ได้เรือชอนต้นแรงมันเทียงอันนี้ค่ะคันมาเช่าแล้วก็แต่เช่าซะเออเชา่ออันนี้มันเทียงเลยไปสอนต้นเทียงแหลกขันบ่อต้นแรงแล้วไปสอนแล้วก็ไปห้ายมันทันสอนแล้วก็ได้เนาะไม่เท่าซสอนก็ได้ไม่เท่าไปสอนเอา ก็ได้อีกกนรของกระบอกเล่าอันผายอันผายผูกแขนของกรตั้งบ่ายเลยชนละให้กระเจ้าไว้ผูกแขนมันค่อยว่าโดยโดยโดยอันอุ้ยค่อยว่าแล้วป้ายมันอันตัวของป้ายพุนปลายมันเร่พี่ทางแล้เออแล้วพอดีเอีนหมอนั่นแหละมันยังมาจะพุูนแล้วมานี่ตามเอาเลยเออแต่ของมันลินอยู่นี่ทุกมือเนาะกระักสีวานี่ไงเนาะเป็นกระแก่ใช่นีมแล้วนี่อืมเค๊ะท่ไหนจะไป็กายกับบันตีน่ะบั้มเอนของแม่เจ้าของข้าเจ้าของเขาเอ็นของแม่ มัคือมันแวเนาะเพิ่นเอาไม้หันพาดมาแล้วมันส้นมันจะเดงมาหนี่แต่ว่าแถวนี้นอ้องเพิ่นก็นลิ่นทุกมืออยู่แล้วเนาะเขาลิ่นอยู่นี่ประจําอยู่แล้วเขากบ่บ้บ่ามันมีไหมเมื่อกะกายเอามาพี่ตัวแลมันเพิ่นนั่นก็ับไปท่ายผ้าหนามาแล้วก็ยามาแล้วก็ตามอาอยู่นี่อืมบอลนี่เลยมันบออืมอืมเมื่อกี้กับมันไหมมันมีไห้กายอยู่หันเนาะตวที่ประเมล้วยกออกไปหัน แล้วเพื่นเอาพาดไว้อยู่นี่เที่องยืนนี่แล้วแช้งอ,อืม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 เนาะกมแตให้เจ้าหันแต่งขันนั่นแ่งขันคอ,อขามาเจ้าดินเจ้าดอนนี่นสบายดีน้องลินสบ,สบายดีละน้อยลูกเหน่อย จะนอนน้ำไผ่เมื่อคืนนี่นะ่ะบอลูกจะนอนน้ำไผ่เมื่อคืนนี้่เลนอนกับเมล์แล้ไม่เศร้าเนี้ยแะไรเขาก็ไปแต่เศร้าเนาะมาแหลเรา่มมาหนอ่อยมาหน่อยไผ่ฮอืม ไม่หันส้นไม้หัน,หน่นาจะประมาณนี้บ่จากนเนาะกระเจ้าหน้าจะเจยคค้ายๆแนวนี้เบ่ะกระเจ้าเจยปลายแบบนี้บ่สะทองเบ่คค้ายๆแบบนี้เบาะค้ายๆแบบนี้เนาะแต่ม่าเล่าหันไปพลาดพลาดจังพัดอนันมันส้นมันเดไปเบื้องก,ก๊กตะกบอุ่นเนาะแถวนี้เล็กน้อย อ,อันนี้เน่ยเป็นปาลเม็ดอันนน้็เข็ดแหลมว่นนี้อีกโอ้ยเนาะอ,อือันนี้ก็เมียนดีๆเดอ้อน,นี้เนาะไม่เป็นแบบนี้แล้วปลายมันนี่เนาะเป็นตัวจิ้มเอ,อิกน้องฮะแต่ว่าโบเมนโบเมนลำนี้ลำของกระเจ้าฝากหันมันเซียนยาวกว่านี้อีกว่าสันน่างอจิ้มยไอยให้หน้าว่างก็ได้คอณว่า พี่เชไปชเพนน่ะตั้งเดย์ป่ายมันออกไปนอกเนาะเด็กน้อยมันกับบูฮูมันลินอยู่นี่ทุกมืออยู่แล้วเนาะเขาลินอยู่นี่ทุกมือ, e. มอประจําอยู่แล้วนะแล้วก็ัง่แงมาแต่พยายาม,มมากับมาแต่ตำมารเล่าเพราะว่าเมือ่อกี้นี่มันมีไม้เนาะมีไม้ทอนทอนตัวนี้นี่นะไม้ทอนทอนนี่เนาะมันพาดอยู่บนนี่พาดอยู่นี่แล้วพูดแล้วมาฟากไม้ฮะแรอบพาดกายทึงไม้นี้อีก พาดกายเทิงไม้นี่อีกและสน้นส้นแหลมและพันเดลออกไปเบือเบ้องอเบื้องผุนเนาะเบื้องกกตะกบพันแต่ปลาเด็กน้อยมันก็ลิ่นอยู่นี่ทุกมืออยู่เขาลิ่นอยู่นี่ทุกมือเขาบาหูกิ้าวนน่นกัเนาะตอนนี้ก็กระทองกำลังแตงขันหาเนาะ 嗯嗯。 ่ไปจะไปขออยู่วางไดขอวันเราเป็นนั่นบอกไ,ไปไปนั่นได้ให้เศร้าก็าได้ดท้องกำลังขอเข้ามาจะทิ้นจะผ่านจะดิ้นจะดอนเนาะยอมพิษยอมแมนแล้วะล้วเพื่อมันชงมันเศร้า ให้ช่วงให้เศร้าให้ดีได้บ้าน,นี้นะขอขามาเลยปงคันห้าอมิอม,มนแมน่ตะตอนนี้ต่อไปก็ให้มันช่วง<ไ>มันเศร้าให้มันกลับคือเก่าเนาะให้นอ้<ไ>นองเ<ไ>พิ่นแข<ไ>็งแหงงึ้นคือเกา่าให้เพิ่นให้เพิ่นช่วงเพิ่นเศร้าเพราะว่ะาอันใดที่เฮาบ่ฮู้คือได้ขอโทษขอขามาไปแล้วเนาะกะตอนนี้ต่อไปก็ให้น้องกระทิงหันส่วงเศร้าแล้วก็หายเนาะ ไแวแต่ว่าตอนนี้อาการของน้องเพ่นกะคือยังอ่ะทรงๆอยู่เนาะกบบหมอเพ่นกะปวดตามอาการมาสันเมื่อวานนี้กะพาตัดแมนพาตัดเ,ดเจะเอาเลือดที่ว่ามันคั่งอยู่ในอันปอดน้องอันออกมาเนาะก็ได้หลายเติบอยู่ได้สเสียงหินทันได้หลายได้ไครตะวันวฮะแมนยกไปพ่นกันไครตะวัน น้องทงกับน้องนันกระทิงฮันเลือดเพ่นเข้ากันเนาะเป็นเลือดบี้คือกันก็นกนเลยว่าไส้ของไอ้เพ่นได้นะแต่ว่าไอ้เพ่นก็นเมื่อยเนาะหลงังจากเอาเลือดออกแล้วก็เมื่อยแล้วก็เมื่ยน้ำตกใจน้ำน้องฮันแน่แล้วเพ่นก็นเลยว่าเป็นหน้าจืดๆเนาะทางไอ้เพ่นก็ได้หน้าซีดหน้าจืดตกใจน้องเป็นนั่นนตอนนั้นเสดสงบอกให้เพ่นวัน เดี่ยวมาเด้อว่าน้องเจ้านี่จะหมอเพิ่นนมายันบลอดเพราะว่ามันไม่นะมันไปเสียบเอาปอดแล้วนะแลเขี่ยวไปเนาะยังไงไหนไปผูกแขนเอาไอ้ยจาะเอาไว้ผูกแขนเอาไอ้ยจะห่าหึ่อโดยไปผูกแขนเอาไอ้เจ้าเด้ออยู่ห้องหมอในลุงเด้อให้เพิ่นมาเำงานไดมาซานไดให้สวงให้เซร้าให้ดีเน้ <The> โดยตอนนี้ก็ทางสแสงกันยังอยู่เฮือนแม่น้องธงเพิยู่เนาะแต่บาสสแสงสีออกไปจอบเบืองดินของน้องแร่ก็เนาะพอบานน้องแร่เพิ่อนนั้นสร้างเข้าไปแล้วเมื่อเช้านี้เนาะก็มาฮอดนี่เนาะสแสงก็ขอบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าเพิ่อนนั้นสวยทางนั้นน้องกระทิงเนาะก็มีนแม่ ผูใหญ่ท่านหนึ่งเนาะอยู่ทางอเมริกาเนาะเพื่อนโอนมา่วยน้องฮันยวนสามรอห้าสิบดอลลาร์เนาะแต่เพื่อนนั้นให้สลแสงใส่น้ำมันรถดเที่ยวไปเที่ยวมาหัน5้าสิบดอลลาร์โดยสลแสงก็ได้ไปเอาแล้วเนาะแล้วก็มีแม่หนึ่งเพื่อนโอนมาเป็นเงินแคนาดาเนาะไปเอาก็ได้อยู่ประมาณ4 4สี่ล้านนี่แหละโดยสี่ล้านปลายหนึ่งเนาะสลแสงกับเอามาแล้วก็ขอขอบุญขอบุณทางกันแม่สองคนหลายๆเด้อเนาะที่ว่า ช่วยเหลือน้องกระทิงเพื่อนเนาะต่อชีวิตให้เด็กน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ,ละ,ละ,ละขอให้แม่แม,แม่ทั้งหลายจงอยู่ดีมีแหงเด้อเนาะปัาศาจากโรคภัยไขยเ้เจ็บอยู่เป็นโฮมโปรโฮมไซส์ให้ลูกให้ล้านเนาะแล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญยิง่งยิ่งขึ้นไปเนาะปัถน,นาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งม,มั่นปัถน,นาทุกประการเด้อเนาะคุณโซน,ทนที่แม่ ได้เห็ุได้สร้างเนาะได้กระทําลงไปในมือนี้ก็ขอให้กุศลผลบุญนั้นเนาะทรงกับคืนหาแม่ 100, ร้อยเท่าพันทวีเดอ้อโดยสาธุเนาะมาหอดตอนนี้ทั้งสะแสงกระสิได้จบผิดไว้ซ้ำนี้เนาะกะขอขอบุญขอบคุณมูเพื่อนผู้ที่ว่าเพื่อนคอมเมนต์เนาะเข้ามาให้กำลังใจสะแสงกับ บางคนแสงก็มีเวลาตอบกระตอบเนาะบางคนบริันได้ตอบก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งโดยปราศจากโลกภัยไข้เจ็บเนาะไม่ในคลิปหน้าเดอ้อสาธุเนาะสบายดีเดอ้อ